จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยของวันที่14กุมภาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของฮานอยที่เราให้ไปวันที่13กุมภาพันธ์เนาะ ว่าผลออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจากของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟัน7วิ่งรูด8กับ7ผลที่ออกมาบนออก202ล่างออก89จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูด8ก็ออก89เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อนจ้ะน้อยพิเศษได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะกับเขาล่างกันไป ก็เพิ่งเบิ่งผลน้อยพิเศษแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลน้อย ปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ จ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็หายไปฟัน3วิ่งรูด4กับ3ผลที่ออกมาบนออก472ล่างออก37จ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด3ก็ออก37แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวกับเขา37กันตรงๆเนาะจ้ะก็แตกล่างกันไป เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวเน้นตัวเจาะ ก็เบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย VIP ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย VIP เฮาก็ให้ไป ฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก772ล่างออก34จ้ะเฮากับเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัว วิ่งรูด7จ้ะก็ออก772เนาะจ้ะเนาะก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปนำเนาะจ้ะเป็นตัวร่องเจาะก็เข้าไป72กันตรงๆเนาะจ้ะก็แตกบนกันไป เป็นจังได๋เนาะจ้ะสำหรับน้อย VIP ได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่14กุมภาพันธ์เนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่14กุมภาพันธ์เนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง3น้อยคือเก่า ทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น5กับเด่น6ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้6กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้54 55 56 57จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้64 65 66 67จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้ลินไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใจแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าเนาะจ้ะเนาะก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของน้อยปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะ น้อยปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็มาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้03 04 05 06จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้13 14 15 16จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น3กับเด่น4ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน3วิ่งรูดก็ให้4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้32 33 34 35จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้42 43 44 45จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่14กุมภาพันธ์ไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า